ไปเล่นบุคเฮเว่นดิ
อีมันเอาไข่มาตอกเรา อี ดีเกียน่าเกลียด
ทุกคนขอโทษด้วยนะ ก็คือ
ทุกคน ขออภัยนะคะที่
เสียงดังอะ
ก็มันมาตอกเราอะเนาะ
มันไม่ได้หลอกมันซ้ำตกแกทั้งสองคนเลย
พูดอะไรออกมา นี่จอยเข้าไปเลย
ไม่ได้ลอยตามเพื่อน
อ่ะ อ๋อ
เดี๋ยวเพื่อนด่า
คุณได้เข้าร่วมประสบการณ์ของ เฮ้ย Y2 เฮ้ย เฮ้ยคุณได้เข้าประสบการณ์ของ Y2K
เดี๋ยวเพื่อนด่า
เพื่อนผมชื่อว่า Y2K
เพื่อนผมมันชื่อชาลีเหมือนผมไม่ได้หวังก้า
ออกไปเจ้ายุง
หล่อนตาย
คกแคกคกแคก
เพื่อนฉันไปไหนอ่ะ เอ้า เล่นกับพี่ <laughs> ประกวดนางนพมาศมาค่ะ งั้นไม่ต้องประกวดแล้ว ใช่ไหม อยู่ แล้วเล่นกับพี่
จอย
เขาก็คือจะไม่สนใจเราก็คือมิรี่
ทุกคน ถ้า ครับช่วงอันนี้คือช่วงคำถามประจำคลิปนะคะถ้าน้องๆ
สวัสดีไหม
ถ้าวันนี้น้องๆทุกคน มีเพื่อนสนิทคนใหม่น้องๆจะทำไงคะคำตอบไหนโดนใจสุด
คำจอบไหน
คำตอบไหนโดนใจสุดเอาไป 500โลสบากนะคะ
ไม่ ส มมติ เธอเป็นตัวละครไมค์โอเคไหม
ถ้าบางคนถามว่าพี่ไหม
ฉันชื่อว่าเมย์
ถ้าบางคนถามว่าไม่มีโลสบักไม่ใช่หรอพี่อ่ะพี่มีนะน้อง
โลสบอก โลสบอก
พี่มี 1 ล้านโลสบักเลยนะ
โลสบอก หนูได้จะยืด สวัสดีเม เอ้ย สวัสดีไม เธอพูดดิ สวัสดีเม แบบนี้
สวัสดีไม้
สวัสดีเม เธอรับบทเป็นไม้ มันชื่อเม
เอา
ไหนบอกเป็นออฟบี้ ทุกคนคะ ไม่เคยมีเพื่อน
ขออภัยนะคะที่ตกเยอะเกินไปอะค่ะ
โอ้ไปเล่นบูเฟ่ดีกว่า แล้วจะเล่นเพื่ออะไร งมร้อยงมร้อย
อุ้ยร้อนอ่ะ
แบบแรง
ว้าวว้าวว้าว โอ้ยอย่าเป็นสาว ขอโทษนะคะที่เปิดเข้ามาในแมปบูเคไว้แล้ว
รับสมัครอะไรดีอ่ะ
วิเป็นคุณครูไหม
พนักงาน
เปิด
ไม่เอาอ่ะอยากเล่นสมัครพนักงาน
วิอันนี้อะไร
ไม่เอาอ่ะ
ลำที่สอง
ไม่ชินเลย คนก่อนมาจากบาตีคนนี้มาดากัสการ์ ไปเดินอุซี่มาเดินพาด้า